ครับ นี่ครับ แนวกินมื้อนี้ครับ นี่ เมนูอยู่โคขุนโพนยางคำเด้ครับนี่ นี่ครับ น้ำตกเนื้อแซ่บๆ ครับ มาเบิ่งนี่กัน เนื้อแดดเดียวทอดโพนยางคำครับ น่องลายลวกจิ้มครับ นี่ได้แซ่บๆ นะครับ ส้มตำ ต้มแซ่บน่องลาย ตำแตงครับ นี่บรรยากาศครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ โคขุนโพนยางคำครับ ครับ ห้องแอร์อย่างดีครับ โปรโมชั่นนี้มอบให้เธอ เพิ่นว่า